ตอนนี้อยู่ไหนคุณนั่งคุณนั่งถือกล้องให้หน่อยผมเขิน
ได้ได้ได้ครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เซมบังอึนซึ่งมันคืออะไรผมก็ไม่รู้
เฮ้ยแซมบางอื่นนี่คล้ายๆไอยาที่เอาไว้ทาปะ
ไอ้นั่นซาร่า
อ๋อไม่แซมบักไอ
เนี่ยเราเพิ่งมาแบบว่าเมกะพลาซ่าครั้งแรก
ใช่ครับเมกะใช่เมกะพาซ่า
ของเอ้ยไม่มันคือเมกะบางนา
เมกะบางนาไม่คุยเฮียมึงจะไปต่อเลโก้เนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้จะกินร้านอะไรใช่ไหมไม่รู้กินอะไร
ใช่ใช่ใช่ แล้วเรา ไม่รู้ว่าจะไปไหนด้วย
ใช่ไม่รู้ไปไหนคนเล่ร่อน
ถูกแล้วเดี๋ยวเราจะเดินก่อนไหมหรือหาของกิน
ได้เดินเดินดูก่อนก็ได้ครับยังไม่
เออเดี๋ยวเดินดูทั่วก่อนว่าแบบว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหม
เฮ้ยกูว่าขนาดนี้ไม่ต้องสุภาพแล้วแหละ
เฮ้ยร้านนี้ดังร้านนี้ดังแต่เราจะไม่ถ่ายให้คนดู
ร้านไหน อ๋อ
คนดูก็คงสงสัยว่าเอ้ยกูเอาไมค์เอากล้องไปทำอะไรตรงนั้น
ใช่ใช่
กลัวคนเยอะมาก
กูให้มึง จะถือทำเหี้ยเลย
กูเลยพยายามถือกล้องให้มัน คนมองเต็มไปหมดเลยเขาคิดว่าเราแบบว่าไปทำอะไร
เออ ไอ้เหี้ยเราเหมือนจริงๆเราก็คือคนปกติที่มาหาร้านอาหารอยู่อะแต่แบบนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่เราคือคนปกติเลย
บางคนเขาเข้าใจผิด
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้าน Easy Party
Easy Buddy ครับผม
ใช่ก็คืออย่างที่บอกว่าตอนแรกนี้
เรา
เราก็จะพูดกันได้เลยเราพูดได้เลยเพราะเรามีไมค์
เดี๋ยวอันนี้เราสั่งไปสองเมนูใช่ไหมก็ของผมสั่งเป็น
อ่าใช่ เฮ้ยเดี๋ยวบอกก่อนดีกว่าว่าทำไมอยู่ดีมาย้ายมานั่งตรงนี้
อ๋อย้ายมานั่งตรงนี้นะครับเพราะว่ามีคนเข้ามาใหม่3คนแล้วเราก็ต้องย้ายมาที่นั่ง2คนใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ใช่ คนดีกว่า เฮ้ยถ้าพูดดีๆหน่อยก็คือโต๊ะตรงนี้มัน private กว่า
private กว่าส่วนตัวใช่
แต่โต๊ะได้กว่า
ผมว่าสองอย่างนี้น่ากินมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองชิมแล้วลองรีวิวดูว่า
น่ากินน่ากินน่ากิน เดี๋ยวลอง
เคี้ยวเคี้ยวโชว์ไหม
หยอกหยอก อร่อยป่ะฮังอร่อยป่ะ
อร่อยอร่อย
เฮ้ยคุณหิวแล้วเนี่ย
หิวหิว เฮ้ยเยอะไปว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย โอ้ย ซื้อใหม่เหอะชยะ
เอ้ยซื้อต้องซื้อที่ไหนต้องซื้อที่ไหน
เฮ้ย อีเกียคือแล้ว
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับที่ IKEA ครับผมนี่เราก็มาเดินซื้อ
อ้า ว ไม่แต่ IKEA เป็นกลยุทธ์หลอกล่อเว้ย
ซึ่ง IKEA นี่มันไม่มีสไลด์อะ
ใช่เพราะถ้าสไลด์อะไว้ล้างจาน IKEA เลยขายช้อนส้อมใช่เราซื้อช้อนเพราะว่าสไลด์ไว้ล้างจาน
เราซื้อเราซื้อช้อนเลย
เฮ้ยเอาหู
โอ้ย
อันนี้ขายถังขยะได้เนี่ย
อันนี้ฟรีครับฟรีฟรีฟรี
อ๋อ งั้นกูก็หาได้ตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไป ไปร้านแจ็ค ใส่เสื้อกล้ามขอบบก ขายก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนายแบบแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหแต่งตัวแบบดูดีมากเลยเนาะบุ๊กเนาะ
เฮ้ย โอ้โหพูดอย่างนี้มั่นใจสิวะเพื่อน
โคตรดูดี
ตัดเลย
ไม่เนี่ยอย่างเงี้ยตะกร้า มึงแบบว่ามึงอยากได้ของแบบไม่สมมติมึงอยากได้กระจกติดบ้าน
ได้รถเนี่ย
เฮ้ยนี่อ่ะสมมติเนี่ยกูเจอกรอบรูปไง
อ่ะฮะขอบรูป
แล้วมึงอยากรู้ว่าเอ้ยรูปวาด IKEA ต่างกับรูปแบบว่ากรอบรูปทั่วไปยังไง เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่ง
เพราะถ้ากูเห็นนาฬิกามา8 รอบแล้วอะ
เออ เดินเดิมแบบทุกอย่างเดิมเลยใช่ไหมเดิมทุกอย่าง
ใช่ ทำไมคนถึงตัดสินใจซื้อนาฬิกา IKEA ทั้งที่มีไซโก้อ๋อในราคานี้เราคิดว่าเราเดินมั่วแต่จริงๆคือเราไม่ได้เดินมั่ว เรามีหลักการถ้าสมมติอยากได้ตู้เงี้ย
อืม
ก็สามารถซื้อได้ที่
ต้องไปเลือกเลือกว่าตู้นี่ต้องเลือกอ๋อไม่ต้องเลือก
ไม่ต้องเลือกคือตู้เหมือนกันหมด
อ่า
ใช่เพราะบ้านกูก็ขายเหมือนกันไปซื้อได้
อ่า
เอ้ยเอ้ยแบบว่าไม่ต้องซื้อที่นี่ก็ได้ดิ
ไปซื้อที่บ้านกูดีกว่า แพงกว่าด้วย
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวขึ้นเลยเดี๋ยวขึ้นเลยเดี๋ยวขึ้นเลย
ไม่
ว้าว
ไม่ใช่
คือที่บ้านเห็นนี่ก็มีป่ะเนี่ย
อืม
มี
เฮ้ย
เนี่ยเขา10 กว่าล็อกอะ
10 แล้วเหรอ
กี่คนครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่า กูล็อกเดียวยังไม่ใหญ่เท่าเขาเลย
อยากรู้ว่า IKEA เนี่ยครับทำไมถึงแบบมีที่มากขนาดนี้แล้วมาจากประเทศอะไรครับ IKEA
สวีทเชี่ยกูเดินจนหิวอ่ะไอ้บุ๊ก
เฮ้ย
เอ้ยอะไร
เฮ้ยหรือคอนเซปต์เขาคือเดินจนหิวป่ะเขาก็เลยแบบเปิดร้านใช่ป่ะเปิดร้านอย่างนี้ด้วย
เดินจน อ๋อ อาหารอยู่ทางออก
ใช่
ไอ้เหี้ยอุ้ยหิวหิวหิว
เปิดร้านเอาไว้ให้แบบกินด้วยเผื่อใครหิวเดินจนแบบเหนื่อยอะไรเงี้ย
เอาเครื่องดื่มก็มีด้วย
ใช่
ไม่กูว่าเขาอาจจะขายตั้งแต่เราเดินเข้าไปเว้ยแบบว่าโอ้ยหิวหิวจังเลย
หรอ
กินปุ๊บออกมากินอีกรอบหนึ่ง
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวจะหิวอะ
หิวเริ่มหาของกินละ
หิวครับแต่ว่ากินมี่แบรนด์จากไทย
เจ ไข่ที่อะไร
เอา จีนครับจีน
ถั่วเลยอะ
ถั่วโปรตีนจะสูง
อ๋อ
เพราะว่าถ้า
ถั่วอะไรครับถั่วอะไร
ถั่วต้ม อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เด็ดครับเด็ดเด็ดอ่า
อันนี้เป็นไงครูเอ้ยเอ้ยไปทางนี้ อุ้ย
มีอะไรจะถามเกี่ยวกับความรักของเราสองคนไหมครับ
อุ้ยอุ้ยเปิดตัวเลยเหรอ
หมดตัวเลยครับ
อุ้ยนี่เปิดตัวเลยเหรอ
ตัวเลยเฮ้ยมึงก็โดนเลิกมาเลยกูว่าเลิกแล้วจัดแม่งเลยเอ้ย
ไอสัตว์พูดอะไรออกมา ไอ้นี่
<laughs>
ปากพ่อยๆไปใน3 2 1 Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ เนี่ยรอบที่แล้วเป็นไอ้เฮียเซฟเมาแล้วมีไม่กูมาไอติม เมมี่เฉยอะเมมี่เว เมมี่ฮาเดอ
ไหนร้องเพลงมี่เฉวยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
มันร้องไงวะ
你爱我我爱
หนีไอวอน้องวอไอนี่นะไม่นิ่งยิงยังดังเม
<laughs>
วน้ำมงไองอน้ำมิงมิงเองนางงงนางงงเงาคง
เหมือนคุณนิ่งนิ่งที่อะไรนักหนาเนี่ย
กล้องใกล้มากกูมา กล้องคือใกล้หน้ามาก
เฮ้ยโชว์ซิกแพคเลยแบบเราไม่มีมุกแล้วเว้ยต้องโชว์ซิกแพคดึงคนดูยอดคนดู
ไม่ต้องขนาดนั้น เออเอา
เฮ้ยเห็นฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ต้องนั่งเหมือนเดิมด้วยเหรอ
เออเหมือนเดิมเลย